เดี๋ยวเราจะพานะครับไปทำการนะครับล้างทำความสะอาดเครื่องดูดควันในขั้นตอนแรกง่ายๆด้วยตัวคุณเองครับ โอเคนะครับตามมาเลยครับในขั้นตอนแรกนะครับสิ่งที่เราควรจะทำก่อนเข้าสู่ขั้นตอนของการล้างนะครับคือปิดเครื่องให้เรียบร้อยนะครับโดยการกดปุ่ม power ออกให้เรียบร้อยรวมถึงนะครับการเอาปลั๊กสายไฟออกด้วยเพื่อความปลอดภัยนะครับโอเคนะครับขั้นตอนที่2นะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการที่เราจะต้องเอาในส่วนของตะแกรงดักน้ำมันตัวนี้ออกก่อนนะครับวิธีการเอาออกนะครับง่ายมากเลยครับเพียงคุณแค่มีสว่านไฟฟ้านะครับหรือไขควงก็ได้นะครับไขน็อต2ตัวนะครับออกนะครับหลังจากนั้นนะครับดึงตะแกรงนะครับตัวที่เป็นตะแกรงดักน้ำมันตัวนี้ออกมาในขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะทำการนะครับถอดนะครับในส่วนของที่เป็นตัวยึดระหว่างเครื่องดูดควันกับตัวฝาชีนะครับถอดน็อต4ตัวครับง่ายๆออกมานะครับและหลังจากนั้นครับพอเราถอดฝาออกมาแล้วนะครับในขั้นต่อไปก็คือในส่วนของการถอดกรงกระรอกแล้วนะครับกรงกระรอกนี้นะครับเป็นตัวทำหน้าที่ในการที่จะดูดควันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไอนะครับที่เกิดจากการทำอาหารนะครับที่ผสมกับน้ำมันตัวนี้จะไปเกาะที่กรงกระรอกตัวนี้แหละครับแล้วทำให้กรงกระรอกนั้นมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับเลยทำให้รอบนะครับของการดูดควันนั้นไม่เท่าเดิมนะครับหรือประสิทธิภาพของการดูดควันนั้นลดลงนั่นเองนะครับหลังจากนั้นครับเราจะเข้าสู่กระบวนการนะครับในการถอดในส่วนของกรงกระรอกนี้นะครับง่ายๆครับเพียงคุณแค่มีประแจนะครับเราใช้ประแจเบอร์ 17นะครับหรือว่าจะเป็นหัวบล็อกก็ได้นะครับก่อนที่จะถอดนะครับจับกรงกระรอกให้แน่นก่อนนะครับเพื่อที่เราจะได้ยึดนะครับกรงกระรอกก่อนจากนั้นปุ๊บแล้วเราใช้ประแจนะครับในการขันนะครับใช้ประแจเบอร์ 17 นี้ในการค่อยๆขันนะครับจนน็อตออกหมดนะครับหลังจากนั้นปุ๊บเราค่อยๆดึงกรงกระรอกนะครับลงออกมานะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้าสู่กระบวนการต่อไปในการทำความสะอาดของกรงกระรอกครับเอาละครับหลังจากที่เราทำความสะอาดนะครับตัวกรงกระรอกนี้นะครับด้วยน้ำยาสลายคราบความมันนะครับแล้วเราก็เอาสกอตไบรท์นะครับค่อยๆนะครับเช็ดนะครับตามนี้เพื่อให้คราบความมันนั้นหลุดออกนะครับจากนั้นปุ๊บก็ล้างด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดนะครับจากนั้นเอาออกมาวางผึ่งลมให้แห้งนะครับก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการต่อไปในการประกอบกลับเข้าไปครับเอาละครับเดี๋ยวเรากลับเข้ามาสู่กระบวนการสุดท้ายนะครับของการประกอบนะครับกรงกระรอกเครื่องดูดควันตัวนี้กลับเข้าสู่เครื่องดูดควันนะครับในขั้นตอนแรกครับเราก็นำกรงกระรอกที่ผึ่งลมนะครับแล้วเช็คตรวจสอบให้แน่นอนนะครับว่าแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับกลับเข้าที่เดิมนะครับและหลังจากนั้นก็ทำการขันน็อตนะครับด้วยประแจเบอร์ 17 เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ประกอบฝานะครับยึดโครงนะครับในส่วนของบูชนะครับกับตัวเครื่องดูดควันให้แน่นเหมือนเดิมรวมถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการนำในส่วนของที่เป็นส่วนของตะแกรงนะครับตะแกรงดักน้ำมันตัวนี้ประกอบกับเข้าที่เดิมนะครับขันน็อตทุกตัวให้แน่นนะครับและหลังจากนั้นนะครับก็ทำการเปิดนะครับทดสอบประสิทธิภาพว่าเครื่องดูดควันนั้นกลับมาประสิทธิภาพดีกว่าเดิมหรือไม่นะครับและอย่าลืมนะครับในการที่จะฟังเสียงนะครับให้ดีด้วยนะครับว่าหากมีเสียงอาการสั่นใดๆนะครับแสดงว่าอาจจะมีน็อตบางตัวที่ขันไม่แน่นนะครับและนี่ก็คือขั้นตอนง่ายๆนะครับสำหรับล้างทำความสะอาดนะครับเครื่องดูดควันนะครับรุ่น GE 120 150 และ 180 เซนติเมตรนะครับจาก Goodwork Kitchen ครับ